โรงไฟฟ้าราชบุรีได้จับมือกับพันธมิตรจัดงานวันเด็กสุดยิ่งใหญ่เป็นปีที่ แปด คืนรอยยิ้มและความสุขแก่สังคมไทย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่โรงไฟฟ้าราชบุรี ได้ใช้สถานที่บริเวณสนามหญ้ารอบโรงไฟฟ้า เป็นที่จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้น โดยมีนายประจวบอุดชิน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด เป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ โดยเริ่มด้วยการอ่านสารวันเด็กแห่งชาติ ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ให้กับเด็กๆและผู้ปกครองที่เข้าร่วมงานด้วยสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะ นอกจากหน่วยงานของโรงไฟฟ้าแล้ว ยังได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชน มาเปิดซุ้มให้กับเด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกสนานมากมาย อาทิ สนุกสนานกับสมาคมการ์ตูนไทย ถ่ายภาพฟรี และเกมสนุกๆจาก ไอ ที City ราชบุรี เป็นนักข่าวตัวน้อยกับพี่พี่ เอช ซี ที วี เกมซ่าคาราโอเกะ จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรี ตรวจสุขภาพฟันดีกับทันตสาธารณสุข ด้วยทีมงานจากสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของโรงไฟฟ้าราชบุรีนั้น กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ แปด และจะจัดอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งมีเยาวชนในพื้นที่ เก้า ตำบล แปดสิบสี่ หมู่บ้านรอบโรงไฟฟ้า เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า แปดพัน คน
อ่านะคะ